ไปดูความคืบหน้าหลังลาวลดการจ่ายไฟให้กับเมืองท่าขี้เหล็กของพม่าค่ะจาก สามสิบ เมกะวัตต์เหลือ สิบสาม เมกะวัตต์นะคะ ล่าสุดทางการไฟฟ้าลาวเองก็ได้มีการประกาศจะไม่ส่งไฟให้กับกลุ่ม คอลเซ็นเตอร์ ที่สร้างความเสียหายให้กับประชาชนในหลายประเทศโดยเด็ดขาดค่ะ โดยรัฐวิสาหกิจไฟฟ้าลาวนะคะ โพสต์แถลงการผ่าน เฟซบุ๊ก บริษัทไฟฟ้าลาว เอฟ เอฟ แอล ดำเนินการแลกเปลี่ยนพลังงานกับประเทศเพื่อนบ้าน ตามกรอบความร่วมมือและการเชื่อมโยงระบบไฟฟ้าในอาเซียน ปัจจุบันสปป.ลาวมีการซื้อขายพลังงานไฟฟ้ากับไทย เวียดนาม กัมพูชา จีน และเมียนมา โดยเฉพาะที่เมืองท่าขี้เหล็ก ซึ่งอยู่ติดกับแขวงบ่อแก้วของลาว ลาวจำหน่ายไฟฟ้าให้เมืองท่าขี้เหล็กผ่านระบบไฟฟ้าแรงดัน หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลโวลต์ เพื่อใช้ในภาคสังคม เช่นบ้านเรือนธุรกิจสถานที่ราชการ โรงเรียนและโรงพยาบาล โดยมีสัญญาจัดหาพลังงานไฟฟ้ากับบริษัทเอกชนของเมียนมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด และเริ่มจ่ายไฟจริงในเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง ซึ่งกำหนดให้จ่ายไฟไม่เกิน สามสิบ เมกะวัตต์ ก่อนหน้านี้เมืองท่าขี้เหล็กรับไฟจากไทยประมาณ สิบห้า เมกะวัตต์ และจากลาวประมาณ สิบสาม เมกะวัตต์ แต่ในช่วง สอง วันที่ผ่านมาการรับไฟจากลาวเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบเจ็ด เมกะวัตต์ เนื่องจากไทยหยุดจ่ายไฟไปยังพื้นที่ดังกล่าว ซึ่งส่งผลให้เกิดข้อกังวลว่าไฟฟ้าบางส่วนอาจถูกนำไปใช้ในกิจกรรมผิดกฎหมาย โดยเฉพาะกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เอฟ เอฟ แอล กำลังประสานงานกับเจ้าหน้าที่เมียนมาเพื่อตรวจสอบข้อมูลและทำงานร่วมกันในการตัดไฟหรือจำกัดพลังงานที่อาจถูกนำไปใช้ในกิจกรรมผิดกฎหมาย รวมถึงเครือข่ายคอลเซ็นเตอร์ ซึ่งเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อผู้บริสุทธิ์ในพื้นที่ ทางรัฐบาลลาวและบริษัทไฟฟ้าลาวยืนยันจุดยืนว่าจะไม่ส่งหรือจำหน่ายไฟฟ้าให้กับกลุ่มอาชญากรผิดกฎหมายโดยเด็ดขาด โดยเฉพาะกลุ่มคอลเซ็นเตอร์ที่สร้างความเสียหายให้กับประชาชนในหลายประเทศ
ค่ะ ขณะที่ความเคลื่อนไหวของกสทช.นะคะ ก็มีการสั่งคุมเข้มเสาสัญญาณชายแดนตาก เพื่อป้องกันการลักลอบใช้แบบผิดกฎหมายค่ะ โดยกสทช.นะคะ ก็มีการสั่งเครือข่ายมือถือ หรือถอนสายอากาศ ยี่สิบสี่ เสา ที่อยู่ห่าง ที่อยู่ห่างแนวชายแดนตากไม่เกิน ห้าสิบ เมตร ภายใน ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ป้องกันการหันสัญญาณออกไปประเทศเพื่อนบ้านค่ะ พร้อมกำหนดมาตรการเพิ่มเติมสำหรับเสาที่ตั้งใกล้เขตแดนดังนี้ค่ะ เสาห่างไม่เกิน สองร้อย เมตรนะคะ ลดกำลังส่งปรับความสูงไม่เกิน สิบห้า เมตร เสาห่างไม่เกิน สามพันห้าร้อย เมตร กำหนดความสูงไม่เกิน สามสิบ เมตร ตั้งแต่วันนี้นะคะ ห้ามติดตั้งสัญญาณ เสาสัญญาณใหม่ในพื้นที่ชายแดน เว้นแต่พิสูจน์ได้ว่าอยู่ในเขตชุมชน